เอามาเซียนโต้งเซียนโต้ง เอาละครับเอาละครับเอาละคือกันละครับเอาคือกันละครับเซียนโต้งครับเอาละครับเอาละครับ เซียนโต้งหนองบัวลำพูพี่น้อง เอาละครับ มา เซียนโต้งครับเซียนโต้งครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา เดือดแล้วครับพี่น้องน้ำครับ เอาสุดยอด โอ้ยหมานนี่ลีครับผม เอาเซียนโต้งเอาแล้วครับเอาแล้วครับจักโตจักโต เอาหมานแต่บัดนี้เซียนโต้งเอาหมานแต่บัดนี้เอามาแล้วครับมาแล้วครับ เอาโอ้ยโอนต้นเลยพี่น้องสองตัวว่าท่านเซียนโต้งเฮาเซียนโต้งหนองบัวลำพูพี่น้อง ป๊าดจะมาหมานแต่บัดนี้เอา ผู้หาป่าหมานพี่น้อง มา เอา เอา เอาเซียนโต้งครับเซียนโต้งครับเอา มา เอาตาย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 ไหวบ่ไหวบ่ มื้อนี้ก็เซียนโต้งกับมั่นใจครับ 100% เลยครับมื้อนี้ต้องได้ปลาหลายครับ เอาละครับเซียนโต้งหนองบัวลำพูพี่น้อง เอามา ถือหลายตัวแล้วครับเอาขนเอา เอาขนเอา บ่ให้ผู้อื่นดอกว่าท่านขนเอา <laughs> เอาละครับเอาละครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาสุดยอดเอาพี่น้องมาเลยครับเซียนโต้งครับเอามาเลยครับ
โอ้ใหญ่แล้วว่ะ
เอาละครับมันป่ายังครับผมเอามา เอาขึ้นเรือแล้วครับขึ้นเรือแล้วครับขึ้นเรือแล้วครับมาโอ้ย
สาม
เอ้ย จังงังเลยพี่น้องจังงังเลยครับจังหวะนี้เอ้ยมา เอาคือโพดคือโพดแต่เอา ไหวบ่ไหวบ่เสียวแต่ผู้เดียวบ่ว่าสั้นให้คอยน้ำแน่ว่าสั้นผู้บ่ได้ได้ <laughs> เอามา เอ้ยสุดยอดครับผม เอามายังล่ะไม่ยังล่ะขอนขอนขอนบ่มันป่า ขอน โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอน ขอนกับมีปลากะมีพี่น้องเอาเซียนโต้งครับได้ขอนพร้อมครับ เอาไปเมียหนึ่งเขาครับพี่น้อง เอาได้ปลาพร้อมพี่น้อง เอาเลยครับเซียนโต้งหนองบัวลำพูหมานอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วครับเซียนโต้งครับเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเอาแล้วครับ <coughs> เอาแล้วครับ เซียนโต้งเอาอีกแล้วครับ เอา ได้แล้วครับเซียนโต้งครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เซียนโต้งอู้ว่าสั่นเอา
เครื่องนึงเงาน้ำห้องบ่
เอา ปาดเซียนโต้งเฮา มาอีกแล้วป่าในท้องด้วยนั่นน่ะ มา
กล้าเลยตัวละกล้า โอ้ เดี๋ยวเขาก็แซงพวดก็เมื่อกี้ละ
เอาละครับเซียนโต้งครับเอาละครับ เอา เบ้ยพี่น้องก็อยู่แต่ฟังกันได้ครับ เอาเซียนโต้งได้แล้วครับจะไปบ่อนใกล้แล้วครับ ดังเล่าดีพี่น้อง ดังเล่าดีครับเอามาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยอยู่แต่ฟังพี่น้องสุดยอดครับ เอามา เอาซอยกันพี่น้องซอยกันครับ <laughs> จับเสียกได้อยู่ครับผม เอาแต่ว่าห้ามจับปลาครับ จับเสียกได้แต่ว่าห้ามจับปลาซอยกันว่าท่าน บ่อเดือดแห่งปีว่าท่านจอนนี่ประกาศนะครับ ปีนี้เขาก็พ่อบ่อเดือดจังซี่ล่ะพี่น้อง ยุพินฟาร์มว่าท่านพี่น้องเอา บอลมันของต่อบ่ แมนบ่เนาะคือบ่เนาะ เอามา เอาเลยครับปลาตีนแหแล้วเลยพี่น้อง ของเซียนโต้งครับมา เอา ตัวนี้มีหวังว่าท่านเอาอาจจะน้ำหนักตัวน้ำหนักหลายก็สุโตครับ เอาได้แล้วครับไปแล้วครับลากไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ ลากไปแล้วพี่น้องลากไปแล้วครับ เสี้ยนโต้งน้องบัวลำพูเฮ้าพี่น้อง ไปแล้วครับ โอ้สุดยอด ตัวใหญ่ก็มูวะนั่นแล้ววะตัวใหญ่ก็มูวะนั่นเอา สุดยอด